สวัสดีค่ะ เด็กๆในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาการป้องกันการทุจริตนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องของพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอในการเรียนสัปดาห์ที่ 14 และสัปดาห์ที่ 15 นะคะ ใช้ในการเรียน 2 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ก่อนจะเรียนเนี่ยจะต้องทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะ เพื่อจะได้ เข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนะคะ ในเรื่องของ ในสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับหน้าที่ใช่ไหมคะ ที่ต้องปฏิบัติต่อสังคมและประเทศชาติใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ในฐานะที่เราเป็นพลเมือง คนหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่อสังคมและประเทศชาตินะคะ ในฐานะที่เราเป็น ทั้ง เด็ก เป็นเยาวชนใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นนักเรียนด้วยนะคะ มาดูกันว่าหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อสังคมและประเทศชาติเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวัตถุประสงค์ของบทเรียนกันก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนสามารถบอกหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อสังคมและประเทศชาติได้ค่ะ ข้อที่2 นักเรียนสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อสังคมและประเทศชาติได้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าหน้าที่ที่ว่านี้มันคืออะไรนะคะ หน้าที่นะคะหมายถึงการกระทำนะคะ หรือว่าการละเว้นการกระทำเพื่อประโยชน์โดยตรงของการมีสิทธิหน้าที่นะคะ เป็นสิ่งที่บังคับให้มนุษย์ในสังคมเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทางสังคมนะคะ หรือว่ากฎหมายบัญญัติไว้นะคะ จะไม่ปฏิบัติตามไม่ได้นะคะ อันนี้คือหน้าที่เนาะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราเนี่ยจะมีหน้าที่อย่างไรบ้างล่ะ การปฏิบัติตนนะคะเป็นเยาวชนที่ดีตามสถานภาพและบทบาทอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเยาวชนกับการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนเนี่ยเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ในการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวประการแรกเลยคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ การที่เราเคารพเชื่อฟังบิดามารดานะคะ หรือว่า ญาติผู้ใหญ่ในบ้านใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาทุกคนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อะไรอีกล่ะ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวเราก็จะต้องรู้จักช่วยเหลือบิดามารดานะคะ ในทุกโอกาสที่ทำได้ อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่เด็กๆทำได้ เด็กๆก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทุกวันหรือว่าที่เด็กๆส่งมาให้คุณครูดูก็เป็นกิจกรรมทักษะชีวิต อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือ ผู้ปกครองอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานบ้าน หรือช่วยดูแลท่านยามเจ็บป่วยใช่ไหมคะ อะไรอีก ช่วยทำงานใช่ไหมคะ บางคนช่วยทำงานในสวนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ มีความรักใคร่ปรองดองในหมู่พี่น้อง ถ้าเรามีพี่มีน้องหรือมีญาติเราก็จะต้องรู้จักรักกันนะคะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ความพยายามและความตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ในการที่จะ ทำยังไงให้บังคับตัวเองให้ได้ว่าเราจะต้องเรียนนะ เพราะอยู่ที่บ้านบางครั้งเนี่ยเด็กๆไม่มีใครคะผู้ปกครองไปทำงานใช่ไหม ไม่มีผู้ปกครองคอยบังคับใช่ไหมคะ ลูกจะต้องบังคับตัวเองให้เรียนให้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูว่าในฐานะเมื่อกี้เป็นในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เป็นเยาวชนกับการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนเราเป็นนักเรียน เพราะฉะนั้นเราจะทำหน้าที่สมาชิกที่ดีของโรงเรียนได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ข้อแรกเลยก็คือต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์นะคะ ข้อที่2 กตัญญูรู้คุณของครูอาจารย์ กตัญญูอย่างไรล่ะ เช่นการที่เราเนี่ยประพฤติตนเรียบร้อยไม่เกเรไม่ทะเลาะวิวาทกันอย่างนี้นะคะ ต่อไปอะไรคะ รักใคร่ปรองดองกันในหมู่เพื่อน สามัคคีกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นการเป็นพลเมืองดีในฐานะสมาชิกของโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วก็ส่งเสริมเพื่อนในทางที่ถูกที่ควรนะคะ ไม่ชวนเพื่อนกระทำความผิดนะคะแล้วก็ยังมีการกระทำอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยนะคะ ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ เยาวชนกับการเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนในฐานะที่เราก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของชุมชนเนี่ย เราจะ ทำตัวอย่างไรล่ะ ในฐานะสมาชิกที่ดีก็อย่างเช่นการรักษาสุขลักษณะของชุมชน สุขลักษณะในที่นี้ก็หมายถึงการที่เราเนี่ย ไม่ การที่เราทิ้งขยะให้เป็นที่ช่วยกันรักษาความสะอาดของชุมชนใช่ไหมคะ ไม่ทำลายทรัพย์สินในชุมชน รู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน ไม่ขีดเขียนทำลายโบราณวัตถุในชุมชนอาจจะเป็นอะไรคะกำแพงวัดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ผนังกำแพงโรงเรียนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ต่อไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของชุมชนเมื่อชุมชนมีการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตสาธารณะอย่างเช่นการเก็บขยะในบริเวณชุมชนเราก็ ต้องเป็นไงคะเราก็จะต้องไปช่วยกันนะคะอันนี้ ก็คือการเป็นพลเมืองที่ดีในฐานะสมาชิกของชุมชนค่ะและต่อไปล่ะ เมื่อกี้มีอะไรนะมีครอบครัวแล้วมีโรงเรียนแล้วมีชุมชนแล้วต่อไปเด็กๆคิดว่า จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะการเป็นสมาชิกที่ดีของ ถูกต้องแล้วค่ะก็คือการเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศชาตินั่นเองนะคะ อ๋อเป็นยังไงล่ะ อย่างเช่นนะคะในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเราก็จะต้องเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะโดยที่ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลได้มีการประกาศนะคะให้เด็กไทยทุกคนเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องเข้ารับการศึกษานะคะ ต่อไป ปฏิบัติตามกฎหมายเช่นกฎหมายข้ามถนน เราเป็นไงคะกฎหมายจราจรการจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายใช่ไหมคะ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะเยาวชนที่ดีจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่ออายุครบ18 ปีบริบูรณ์ใช่ไหมคะสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยอย่างเช่นการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะการประกอบอาชีพที่สุจริตด้วยความขยันหมั่นเพียร อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศชาตินะคะ หรือการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาตินั่นเองว่าเราจะปฏิบัติตนได้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในฐานะสมาชิกคนหนึ่งนะคะทั้งของครอบครัวของโรงเรียนของชุมชนและของประเทศนะคะเราจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่ ของเราให้ดีนะคะแล้วก็ เป็นไงคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะต่อไปมาดูหน้าที่ของประชาชนชาวไทยบ้าง ชาวไทยทุกคนมีหน้าที่เช่นเดียวกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือหน้าที่รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันนี้คือหน้าที่หนึ่งนะคะต่อไปหน้าที่ต่อไปก็คือการปฏิบัติตามกฎหมายนะคะข้อที่3มีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะบุคคลซึ่งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่แจ้งเหตุผลอันสมควรเนี่ยย่อมเสียสิทธิ์ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะคะอันนี้เป็นหน้าที่นะ ถ้าเราโตขึ้นเราจะต้องทำตนอย่างไรนะคะ ข้อที่ 4 มีหน้าที่ป้องกันประเทศค่ะ 5 มีหน้าที่เสียภาษีให้รัฐนะคะ ภาษีในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้ที่มาจากรายได้ของเรานะคะ หรือว่าของผู้ปกครอง ถ้าเกิดเราโตขึ้นนะคะ ประกอบอาชีพ เรา ก็จะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในณตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเนี่ยเราก็ยังจ่ายภาษีเลย ภาษีจากการอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จากการซื้อสินค้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มีหน้าที่ช่วยเหลือราชการ รับการศึกษาอบรม ปกป้องและสืบสานวัฒนธรรมของชาติ ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปข้อที่ 7บุคคลที่เป็นข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้าง หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ราชการส่วนท้องถิ่นนะคะ มีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวมนะคะ อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน เป็นไงคะ พอจะมองภาพออกไหมคะว่าอันนี้คือบทบาทหน้าที่ในฐานะสมาชิกที่ดีของชุมชนและประเทศใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูก็มีภาระงานนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ มี2ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกนักเรียนจะทำในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดภาพกิจกรรมตามหัวข้อที่คุณครูกำหนดนะลูกนะ ลงในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ แล้วบอกว่ากิจกรรมในภาพเป็นการกระทำใด อันนี้เขาบอกอะไรภาพที่ 1 ประชาชน ช่วยกันปลูกต้นไม้ ลูกก็เขียนว่าอะไรคะ ประชาชนช่วยกันปลูกต้นไม้ แล้วก็วาดภาพ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ บุคคลในภาพเป็นคนอย่างไร เขียนมานะคะ แล้วก็การกระทำดังกล่าวส่งผลต่อสังคมและประเทศอย่างไรล่ะ การปลูกต้นไม้เนี่ยส่งผลต่อสังคมและประเทศอย่างไรนะคะ ต่อไป ภาพที่ 2 คนทิ้งขยะลงในคลอง เด็กๆก็วาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนด้วยนะคะ และอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เด็กๆจะทำในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือแผนผังความคิดอันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือให้นักเรียนบอกบทบาทหน้าที่ของพลเมืองที่ดีต่อสังคมและประเทศ มาทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนให้อ่านง่ายสะอาดแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งใจทำใบงานด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เป็นไงคะ ก็ยังมีต่ออีก1สัปดาห์นะคะ เด็กๆยังคงเจอวิชานี้อีก1สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ก็คือในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำด้วยนะคะ ในช่วงประมาณวันที่ 15 มีนาคมเนี่ยก็จะสอบปลายภาคแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสะสางงานที่ค้างให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ